ที่ข่าวแรกในวันนี้ครับ นอกจากวัดจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ครับและเป็นศาสนสถานที่สำคัญแล้วยังมีเรื่องราวที่น่าติดตามเชิงประวัติศาสตร์ที่ช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวนำรายได้สู่ชุมชนครับ ดรพงษ์เพชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดเชียงรายไปติดตามการดำเนินงานของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติที่วัดพระธาตุผาเงาตำบลเวียงอำเภอเชียงแสน เป็นวัดที่เข้าร่วมโครงการอารามภิรมย์ตามนโยบายของรัฐบาลที่ให้วัดทั่วไทยมีการพัฒนาการทำนุบำรุงสถาปัตยกรรมความงดงามภายในวัด รวมถึงหาจุดเด่นเพื่อดึงดูดพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว เพราะวัดมีเรื่องราวน่าติดตามเชิงประวัติศาสตร์ สร้างความสนใจและมีส่วนช่วยกระตุ้นนักท่องเที่ยวได้ เดิมวัดพระธาตุผาเงาเป็นวัดร้าง ต่อมามีการก่อสร้างและต่อเติมวัดให้สวยงาม อีกทั้งเป็นการก่อสร้างสกายวอล์กที่สามารถชมวิวสามเหลี่ยมทองคำสามประเทศ ปัจจุบันครับมีนักท่องเที่ยวแห่แหนมาเที่ยวกันเป็นจำนวนมากครับ
โครงการอารามภิรมย์ค่ะคุณผู้ชมคะโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่นอกจากจะส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยหันมาเข้าวัดศึกษาธรรมะแล้ว ยังมีส่วนในการกระตุ้นให้เศรษฐกิจของชุมชน พร้อมทั้งดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้อีกด้วยนะคะ จากการสำรวจเนี่ยพบว่าในพื้นที่จังหวัดเชียงราย มีวัดที่สามารถพัฒนาสู่การเป็นวัดเพื่อการท่องเที่ยวได้ แปด วัดด้วยกัน ประกอบไปด้วยวัดห้วยปากั้ง วัดร่องเสือเต้น วัดร่องขุ่น วัดพระแก้ว วัดพระสิงห์ วัดพระธาตุผาเงา วัดพระธาตุดอยเวา และวัดแสงแก้วโพธิญาณค่ะ วันเดียวกันนะคะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมกับคณะ ได้เดินทางไปยังวัดห้วยปากกั้งที่อำเภอเมืองเชียงราย เพื่อไปติดตามการดำเนินงานการพัฒนาวัด ด้านสาธารณสงเคราะห์นะคะ ตามโครงการสังฆาภิบาล พระสงฆ์อาพาธและการพัฒนาวัดตามแนวคิดอารามภิรมย์ซึ่งวัดห้วยปากั้งค่ะ ได้มีการสงเคราะห์เด็กกำพร้า สามร้อย คน เป็นสถานที่พักพิงสำหรับคนไร้ที่พึ่ง พร้อมกับเยี่ยมชมโรงพยาบาลวัดห้วยปากั้งเพื่อสังคม ที่เปิดให้การรักษาแก่พี่น้องประชาชน รวมไปถึงพระสงฆ์นะคะ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใด ๆ รองรับผู้ป่วยทั่วไปได้วันละประมาณ ห้าร้อย คน รวมไปถึงผู้ป่วยนะคะ ทางด้านของทันตกรรมวันละประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนค่ะ